อ่ะอีกพรรคหนึ่งวันนี้ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเหมือนกัน ต้องบอกว่าที่ก่อนเพราะว่าเขาจะเริ่มสมัครวันเสาร์นี้
ค่ะ
นะฮะพรรคเพื่อไทยครับวันนี้เปิดตัวผู้สมัครสส500 คน
อืม
คือ400 คนเนี่ยครบทุกเขต
ค่ะ
แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์อีก100 คน
อืม นี่
โดยตั้งใจว่าจะได้200ที่นั่งบวกเลยนะ200ที่นั่ง plus ได้ไหมเอา plus ไม่ได้สิ ต้องเป็น200ที่นั่งบวกนี่ฮะ พรรคเพื่อไทยวันนี้นะฮะก็นี่ครับ ใช้โอกาสใช้ฤกษ์วันคริสต์มาสนะฮะเปิดตัวผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ500คนนะครับ ภายใต้สโลแกนนั่นข้างหลังตัวเบ้อเร่อเลยเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยนี่นะครับ ก็มีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคด้วย ที่ขึ้นกล่าวบนเวทีนะครับโดยบอกว่า มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคเดียว ที่นำเสนอนโยบายเชิงโครงสร้างเพื่อพัฒนาประเทศผ่าน3เสาหลัก ก็คือเศรษฐกิจที่ตั้งเป้า GDP โตไม่น้อยกว่า 5% ภายใน 4 ปี ความมั่นคงเน้นความมั่นคงทางทหารไซเบอร์และสิ่งแวดล้อม แล้วก็เสานิติรัฐนิติธรรมที่จะสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ทั่วโลกยอมรับ
เราจะต่อสู้กับพลังที่
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รั้งประเทศ
ผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
เช่นเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง
มั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์200ที่นั่งบวก อย่างแน่นอน เพราะพร้อมที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ว้าว อืม
200ที่นั่งบวกนะน้อง
ยังคงยืนยันคำเดิมนะคุณสุริยะ
คุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ถ้าขึ้นเวทีแล้วต้องพูด
ที่คุณยศชนันบอกว่าถ้าพรรค
ไม่ใช่เป็น
ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลชนะเลือกตั้งผมจะเป็นนายก
การเลือกตั้ง แต่คือวันแห่งความหวังของ
อืม
วันนี้คุณยศชนันบอกว่าจะกวาดล้างยาเสพติดคอร์รัปชันสแกมเมอร์
ประชาชน
จะทำแบบไม่จบไม่เลิก
เพื่อวางรากฐาน
เพื่อสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่
ประเทศไทย ให้คนไทย ให้คนจนรวยขึ้น
ผมมั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวครับที่นำเสนอนโยบายเชิงโครงสร้าง เพื่อพัฒนาประเทศแก้ไขปัญหาให้ประชาชนและผลักดันให้ประเทศก้าวไปข้างหน้านี้พรรคเพื่อไทยขอเสนอตัวเป็นพลังร่วมกับพี่น้องประชาชนในการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าครับ ผ่าน3เสาหลักในการออกแบบนโยบายของพวกเรานั่นก็คือเสาทางเศรษฐกิจเสาด้านความมั่นคงและเสาของนิติรัฐนิติธรรม
ในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้ง ผมยืนยัน ว่าพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงนี้ ไม่ต่ำกว่า200ครับ
เรื่องของหลักนิติธรรม ยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ คอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกครับสแกมเมอร์ไม่จบไม่เลิกครับ
ขณะที่วันนี้นะฮะคุณแพทองธารชินวัตร
มั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการ
ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มาร่วมเปิดตัวผู้สมัครสสของพรรคในครั้งนี้ด้วยนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะกระแสคุณยศชนันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณแพทองธารก็ยิ้มแล้วก็พูดสั้นๆนะฮะบอกว่าปลื้มใจที่กระแสเนี่ยพุ่งกระแสคุณยศชนันพุ่งนะครับ พรรคไทยสร้างไทยวันนี้พลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับแล้วก็นายสุรเดชทวีแสงสกุลไทย2แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนะฮะวันนี้ก็แถลงความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้ง พรรคนี้ก็จะมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยนะฮะที่เป็นแคนดิเดตนายกหัวหน้าพรรคนะครับ โดยตั้งเป้าว่าจะได้สสไม่ต่ำกว่า25ที่นั่งเพื่อรักษาสิทธิ์ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนะครับโดยเน้นจุดขายคือการเป็นพรรคสีขาวที่ใสสะอาดและมีวุฒิภาวะ ส่วนนโยบายเศรษฐกิจพรรคจะไม่แจกเงินแต่จะเสนอการต่อท่อออกซิเจนด้วยการรื้อระบบงบประมาณใหม่แล้วก็ดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศพร้อมนำเข้าเทคโนโลยีขั้นสูงปั้นผู้ประกอบการเป็นนักรบเพื่อแข่งขันในเวทีโลกดึงรายได้เข้าประเทศ เงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลของพรรคไทยสร้างไทยพรรคไทยสร้างไทยบอกว่าเปิดกว้างนะฮะจับมือได้ทุกพรรค มีเงื่อนไขเหล็กเงื่อนไขเดียวคือต้องเป็นรัฐบาลสีขาว เพราะว่านี่เป็นพรรคสีขาวแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต้องมีความใสสะอาดมีอุดมการณ์ในการทำงานที่ตรงกันกับพรรคไทยสร้างไทยครับ
อ่ะเมื่อวานนี้ค่ะ